คราวนี้ดูเหมือนว่ามติที่ไม่รับคำร้องมันก็ทำให้ผลเป็นเหมือนเดิมเสนอชื่อคุณพิธารอบ2ไม่ได้แคนดิเดตคนอื่นก็โดนกรณีเดียวกันนะฮะถ้าโหวตไม่ผ่านรอบแรกแล้วจะยื่นญัตติอีกครั้งหนึ่งขึ้นไปเนี่ยถ้าโหวตไม่ได้แล้วก็เสนออีกไม่ได้เป็นแบบนี้มันก็เหมือนเป็นช่องเหมือนกันนะครับที่อาจจะทำให้ทางพรรคก้าวไกลพอที่จะมีโอกาสฮึดสู้ได้อีกครั้งไหมสำหรับสิ่งที่วินิจฉัยออกมานะครับเขามองว่าส่วนหนึ่งเนี่ยเหตุผลของศาลรัฐธรรมนูญที่ยกมาประกอบคำวินิจฉัยก็อย่างที่เล่าไปแล้วว่าคนที่ยื่นไม่ใช่ผู้ที่ถูกละเมิดสิทธิ์หรือเสรีภาพโดยตรง แต่เรื่องนี้ไม่ได้ตัดสิทธิ์คุณพิธาในฐานะแคนดิเดตนายกที่จะเสนอต่อรัฐสภาซึ่งถูกละเมิดสิทธิ์โดยตรงจะไปยื่นต่อศาลรัฐธรรมนูญแล้วก็เปิดทางให้คุณพิธานั้นต่อสู้ต่อไปได้แต่ณตอนนี้นะจุดยืนของคุณพิธาก็คือไม่ยื่นศาลรัฐธรรมนูญ แต่อีกหนึ่งประเด็นก็คือศาลรัฐธรรมนูญเว้นวรรคการวินิจฉัยในเนื้อหานะฮะอันนี้พูดถึงเนื้อหาที่มีผู้เสนอให้พิจารณามติของสภาตามข้อบังคับการประชุมข้อที่ 41 ห้ามญัตติที่ตีตกไปแล้วกลับมาเสนอใหม่ภายในสมัยประชุมเดียวกัน มันเหมือนเป็นการถูกรับรองความถูกต้องหรือความชอบธรรมด้วยรัฐธรรมนูญไปแล้วหรือไม่ พร้อมกับไปใช้กลไกของข้อบังคับการประชุมข้อที่ 151 เพื่อเป็นเกณฑ์ตัดสินชี้ขาดทำให้เปิดช่องก้าวไกลต่อสู้ได้อีกรวมถึงสร้างสิทธิ์อันชอบธรรมของพรรคก้าวไกลที่จะดันญัตติเสนอต่อที่ประชุมที่คุณรังสิมันเสนอไปแล้วเนี่ยกลับมาให้รัฐสภาทบทวนแล้วถ้าเสนอครั้งนี้เนี่ยประธานรัฐสภาอาจจะไม่มีข้ออ้างแล้วนะเพราะศาลตีตกคำร้องไปแล้ว
คือวันนั้นเนี่ยนะครับคุณรังสิมันต์โรมก็อยู่ในฐานะผู้เสนอยติเรื่องนี้ต่อรัฐสภานะครับแล้วก็ย้ำว่าการเสนอยติเมื่อวันที่ 4 สิงหาคมนั้นถูกต้องเพราะว่ามีคนรับรองครบถ้วนถูกต้องตามข้อบังคับอีกทั้งในประเด็นที่รัฐสภาเคยทำมันไม่ถูกต้องหรือว่าทำผิดไปโดยหลักการทั้งหมดรัฐสภามีอำนาจที่จะแก้ไขปรับปรุงพร้อมที่จะเดินหน้าให้ทางรัฐสภาเนี่ยลงมติชี้ขาดในเรื่องนี้ด้วยนะครับนัยยะสำคัญก็คือการประกาศต่อสู้เกมรัฐสภาด้วยกลไกของทางรัฐสภารวมถึงต้องการมิตรแท้ที่ยังพอมีอยู่หรือเปล่าตามกระบวนการการประชุมในครั้งต่อไปครับจะต้องประเดิมด้วยญัตติที่ขอให้ทบทวนมติของรัฐสภาเสียก่อนโดยขณะนี้มีญัตติที่ยันของทางก้าวไกลเอาไว้ก็คือญัตติของสวสมชายแสวงการแต่ว่าประเด็นญัตติขอให้ทบทวนที่กลายเป็นปมปัญหาทางการเมืองก็สร้างความปวดหัวให้กับประธานรัฐสภาอาจารย์วันนอร์ไม่น้อยเหมือนกันนะครับ
ครับ
เนื่องจากเจ้าตัวก็เคยใช้สิทธิ์วินิจฉัยญัตติของคุณรังสิมันต์โรมว่าไม่สามารถเกิดขึ้นได้เนื่องจากการลงมติรัฐสภาเมื่อ 19 กรกฎาคมข้อ 151 นั้นเขียนเอาไว้ชัดเจนว่ามติวินิจฉัยจากการออกเสียงของรัฐสภานั้นให้ถือว่าคำวินิจฉัยนั้นเป็นเด็ดขาดจึงไม่มีทางเป็นอื่นที่จะมีผู้เสนอให้ทบทวนได้ โดยกรณีดังกล่าวต่างจากการลงมติชี้ขาดในประเด็นต่างๆที่คะแนนทิ้งห่างกันไม่เกิน 25 เสียงตามข้อบังคับการประชุมสภากำหนดให้ขอที่ประชุมออกเสียงใหม่ได้ ซึ่งการตัดสินที่เป็นข้อยุติตามหลักของข้อบังคับการประชุมรัฐสภากำหนดแบบนี้นะครับว่าคำวินิจฉัยของประธานให้ถือเป็นที่สิ้นสุดแต่ในกรณีญัตติที่ถูกเสนอและมีผู้รับรองถูกต้องตามข้อบังคับไม่ได้ให้อำนาจประธานสภาตัดสิทธิ์การเสนอญัตติอย่างถูกต้องหากจะไม่พิจารณาผู้เสนอญัตติต้องขอถอนด้วยตนเอง กับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อก้าวไกลยืนยันว่าจะเสนอญัตติให้ทบทวนในเรื่องนี้ครับและมีผู้เสนอญัตติต่อสู้ซึ่งถูกต้องตามข้อบังคับก็เลยทำให้อาจารย์วันนอร์ต้องพิจารณาแล้วก็ยึดตามแนวทางข้อบังคับการประชุมรัฐสภาไว้ให้มั่นเพื่อไม่ให้กลายเป็นตำบลกระสุนตกตามที่ผู้กำหนดเกมให้อาจารย์ ประธานสภาอาจารย์วันนอร์เนี่ยตกเป็นจำเลยสังคมแล้วก็กระทบชิ่งไปยังฝ่ายการเมืองที่เป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาล
ทางออกของเรื่องนี้นะครับที่มองว่าพอจะเป็นไปได้และทุกฝ่ายไม่ใช่เฉพาะสสในสภาแต่ยังหมายถึงมวลชนนอกสภาจะยอมรับร่วมกันก็คือการเดินหน้าให้ญัตติของพรรคก้าวไกลนั้นไปสู่การลงมติอีกครั้งเพื่อทบทวนมติของรัฐสภาเองแต่แน่นอนนะครับเมื่อดูเสียงข้างมากของรัฐสภาเวลานี้เนี่ยสว249พ่วงกับพรรคที่พร้อมจะจับมือร่วมรัฐบาลตอนนี้เขารวมกันได้317เสียงใช่ไหมฮะแล้วถ้าจะไปสู้กับก้าวไกลและคณะ เท่านั้นดังนั้นต่อให้สวส่วนใหญ่พ่วงกับพรรคขั้วรัฐบาลเดิมไม่ร่วมเล่นเกมนี้ก้าวไกลก็มีแนวโน้มที่จะแพ้สูงด้วยเพราะฉะนั้นครับเท่ากับว่าก้าวไกลก็ย้ำไปตอกย้ำปมว่าการโหวตกี่ครั้งตัวเองก็แพ้เนี่ยมันเหมือนเป็นการย้ำปมปิดสวิตช์ตัวเอง ทำให้ชื่อของคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์เนี่ยให้รัฐสภาลงมติอีกรอบแบบถาวรในสมัยประชุมนี้ซึ่งมันก็เหมือนตอกย้ำสถานะฝ่ายค้านนะแต่หลายฝ่ายก็ประเมินว่าก็เหมือนเป็นเกมของก้าวไกลที่พยายามที่จะมีภาพลักษณ์ซึ่งยอมรับในหลักการแม้จะรู้ว่าตัวเองแพ้แต่ขอยื่นไปเพราะว่ารู้สึกว่าหลักการนี้มันไม่ควรที่จะถูกกระทบนั่นเอง
ใช่ครับ